หลังจากที่ได้อธิบายไปแล้วว่า กระบวนการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐเป็นอย่างไร คราวนี้เรามาดูกันว่าพรรคไหนเป็นอย่างไรและมีแนวคิดอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องคนต่างเชื้อชาติ พรรครีพับลิกันเป็นพรรคการเมืองอนุรักษ์นิยม ฐานเสียงส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่อยู่ในเขตชนบทของประเทศ ขณะที่พรรคเดโมแครตเป็นพรรคการเมืองที่มีแนวความคิดแบบเสรีนิยม ฐานเสียงส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่อยู่ในเมือง เป็นที่น่าสังเกตว่าสมาชิกพรรครีพับลิกันส่วนใหญ่เป็นชาวอเมริกันผิวขาว ส่วนพรรคเดโมแครตมีสมาชิกที่เป็นเชื้อชาติอื่นมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อคะแนนนิยมของแต่ละพรรค ข้อมูลของ Pew Research Center ในปี 2018 ถึง 2019 พบว่าประมาณ 53% ของชาวอเมริกันผิวขาวสนับสนุนพรรครีพับลิกัน ขณะที่อีก 42% สนับสนุนพรรคเดโมแครต ซึ่งแตกต่างจากชาวอเมริกันผิวดำอย่างสิ้นเชิง ที่ส่วนใหญ่ถึง 83% สนับสนุนพรรคเดโมแครต ขณะที่ชาวอเมริกันเชื้อสายสเปน 63% สนับสนุนพรรคเดโมแครต และอีก 29% สนับสนุนพรรครีพับลิกัน ในส่วนของชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย สนับสนุนพรรคเดโมแครตถึง 72% และสนับสนุนพรรครีพับลิกันเพียง 17% เท่านั้น
So everyone tends to work within the Democratic and Republican Party.
เจฟฟรีย์สโตนแคชศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยซี
There's an occasion where a third party candidate wins somewhere.
ราคอส รัฐนิวยอร์ก ของสหรัฐมองว่า
If you're in a district that's relatively
ประเด็นด้านเชื้อ ชาติและวัฒนธรรม ยังคงเป็นหนึ่งในข้อขัดแย้งทางการเมืองระหว่างทั้งสองพรรค
liberal, not every
โดยสมาชิกและผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันที่ส่วนใหญ่เป็นชาวอเมริกันผิวขาว ยังคงมีทัศนคติด้านลบเกี่ยวกับคนผิวสี
The Republican Party is largely white. The Democratic Party is increasingly not dominated yet completely, but has more and more minorities, non-whites. And I think there are a great number of whites who struggled with legitimacy of non-whites. And if you could imagine, liberals are very different in that they have a sense that there are systematic discriminations in American society. America has a troubled heritage to deal with because we had slavery, we had segregation for years and years. America is still not entirely very favorable, receptive to blacks. And so we have a fundamental difference that you may have read about in the Black Lives Movement and the riots, protests that have occurred in the last several months.
Overlooked about the African American vote, or the white vote, as we more commonly say, is that across states and across time,
ทางด้านดร. โลเรนโซมอริส นักวิชาการ ด้านรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด กรุง วอชิงตันดีซีมองว่า
since the 1960s, it has been a stable.
ประธานาธิบดีทรัมป์มีความลำเอียงในเรื่องเชื้อชาติในสายตาของชาวแอฟริกันอเมริกัน เมื่อเปรียบเทียบกับโจไบเดนหรืออดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา ซึ่งเป็นที่นิยมมากกว่า เพราะชาวแอฟริกันอเมริกันเป็นพวกเสรีนิยมเป็นทุนเดิม และให้ความสำคัญกับสิทธิพลเมืองมาเป็นอันดับแรก
One of the reasons is that the black vote began to turn Democratic, not for partisan reasons, and it responded to those ideological movements. But nothing happened as dramatically as today, where the black vote is around 90% Democratic, until the 1960s. In fact, in 1952 and 56, when Eisenhower was elected, the black vote was 40% Republican. And you can add to that that in many areas of the country, like where I grew up, New York and Rockford, New York, the liberal Republicans attracted as much of the black vote as the Democrats did. So that across the country, the vote was more ideological than partisan.
ทั้งนี้จากการเคลื่อนไหว Black Lives Matter ยังสะท้อนถึงมุมมองของชาวอเมริกันต่อการจัดการปัญหาการเหยียดเชื้อชาติของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยผลสำรวจอีกชิ้นหนึ่งของ Pew Research Center ระบุว่า ชาวอเมริกันทั้งผิวขาวและผิวสี คิดว่านายทรัมป์ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนต่างเชื้อชาติในสหรัฐแย่ลง หากแบ่งตามผู้สนับสนุนของแต่ละพรรคแล้ว 80%ของผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตมองว่าทรัมป์ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนต่างเชื้อชาติแย่ลง ในขณะที่ผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกัน 40%กลับมองว่าทรัมป์ได้พยายามทำให้ดีขึ้น